ไม่เนี่ยวันนี้จะอย่าอย่ามาแก้มาแก้มาแก้ข่าวแล้วทีนี้มันเป็นอย่างนี้
พี่หลัง เออ แกแบบว่าตอนที่เขาเล่าให้ฟังด้วยนะ
อะไร
ที่ตัวจริงของ โฟร์ คิง เขาบอกถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะอ่ามึงเล่าไป
ใช่ไอ้นี่ ก็มีก็มีคอมเมนต์เนาะอยู่ใต้ก็คือน้องที่เป็นไอ้น่าจะเป็นรุ่นเดียวกันแหละที่เขาเรียนอยู่
อืม
เขาบอกว่า พวกผมจะไม่ทำแบบนั้นกับเด็กขาสั้น กูว่าเออเขาน่าจะไม่อย่างนั้นน่ะ มันน่าจะมีเกียรติและศักดิ์ศรีที่ที่ที่ใหญ่กว่านั้นนะ
อืม
แล้วเวลาทำหนังแล้วมันเป็น โฟร์ คิง แบบ คนที่จับหยิบยกมาทำหนังเนี่ยผู้กำกับเนี่ย
อืม
กูว่ามันเป็นแบบ เขาให้เกียรติคนอ่ะว่าเฮ้ยสถาบันสี่สี่สถาบันเนี่ย ตีกันมันก็มีมันก็มีหลักการของเขาเนาะ
อืม
เราก็ไม่รู้แต่ทีนี้เออ
เขาเรียกมีอุดมการณ์ของเขาตอนนู้น
แต่ทีนี้ไอ้ไอ้ไอ้คอมเมนต์ที่ที่ตอบกูมากูก็ชอบนะเขาบอกว่า พี่ถ้า ถ้าเอาจริงๆอ่ะพี่น่าจะตายแล้วล่ะ
ไม่รอด
เออไม่รอดแล้ว
เอางี้เอางี้เอาเป็นว่า วันนั้นน่ะพี่หลังเจอใครสุดท้ายแล้วที่เขาบอกมา
ไม่แล้วก็แล้วก็ด้วยข้อมูลด้วยทำให้เราประมวลว่ามันมันสามสิบสามปีเลยเนาะ
เออ เออ
ไม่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 รู้ว่ามัน มันนานแล้วก็จำลืมอาจจะลืมไปหรืออะไรเงี้ย
อืม
กูก็มาฉุกคิดขึ้นได้ว่าเขาเขาจะมีเขียนไอ้นี่
เยี่ยม จุดอะไรอันเลย
เขียนว่าไอ้นี่ด้วย แถวดินแดงอ่ะชอบมีช่างกลเทวดากูไม่รู้ว่าช่างกลเทวดาคืออะไร
ก็เป็นชื่อหนึ่งของเขาเออ
เออแต่พอไปสืบสอบมาปุ๊บเนี่ยก็เป็นอ๋อเข้าใจแล้วก็อยู่ละแวกนั้นแหละก็อย่างว่าไอ้พวกนี้มันจะไปเรียนอินทระพอเราเช็คอินทระว่าเขาเรียนที่ไหนโอ้มันไปไกลนะมันคนละแวก
อืม มันคนละละแวกนะเออคนละละแวก
คือมันไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วก็
ทรงคล้ายๆว่างั้นเออ
เออแต่ว่าพอด้วยเขาบอกว่าพวกผมไม่ใส่เวสปอยต์ เขาบอกใส่
เขาเป็นกันยีน
กางเกงยีนแล้วมีช็อปเป็นอะไรที่แบบเออชัดเจน
อ๋อใช่เทเทวดาอาจจะเป็นเวสปอยแล้วเป็นช็อปเทาอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่ไม่มีช็อปเลยก็เป็นเสื้อสีขาวเลยไอ้เป็นเชิ้ตสีขาวเออก็เข้าใจแล้วทีนี้ก็แบบเออ
เสื้อยืดอ๋อเออเออเป็นไปได้เป็นไปได้ มาขอหน่อย
เราก็ นะเหมือนไปก่อกระแสเขานะแต่แบบว่าเออเราก็ไม่ไม่ไม่รู้จริงๆแล้วพอทุกคนที่มาตอบที่ว่าเป็นเป็นอินทราจริงๆเนี่ย
เป็นหนึ่งใน โฟร์ คิงเขาก็บอกว่าเขาบอกว่าไงพี่หลัง
เออเขามาตอบเราเนี่ย ทำให้เรา บอกถ้าเป็นจริงๆเนี่ยพี่น่าจะไม่เหลือแล้วล่ะไม่ได้เป็นมือเบสแล้วเออ
เนอะ อาจจะล่วงเลยถ้าที่ที่เดินเข้าไปคือไอ้วันแรกอาจจะปลอดภัยแต่วันที่มึงไปบอกว่าเฮ้ยมึงอ่ะกับกูป่ะเออ
เอ อฉันตายแล้ว
ถ้า อืมเขาน่าจะยิงสวนเลยนะ
ใช่คิดว่าน่าจะไม่รอดแล้วตอนแรกก็ทำใจไว้อย่างนั้นแหละแต่ทีนี้ก็เนี่ยละไปก็ว่าเออก็ ที่เล่าไปก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะเหมือนกับให้
เขาเรียกแชร์ประสบการณ์สมัยหนึ่ง
เออแชร์ประสบการณ์แล้วก็
แล้วก็ไม่ได้พาดพิงถึงสถาบันใดๆเลยครับเพียงแต่ว่าอยากพี่หลังอยากจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรที่มันเกิดขึ้นมา
อืม ใช่ ไม่แล้วหนังน้องฉันอ่ะฉันอยากให้
เฮ้ยผมไปดูนะผมจะไปนะเฮ้ยเขาเขามีรอบปฐมทัศน์ไหมหรือไงเราไปเราเสียตังค์ไปดูดีกว่าอุดหนุนเออ
คนดูเออกูก็จะไปดู เสียตังค์โอ้ยปฐมทัศน์ไม่เอา
เออเราไปอุดหนุนเขาดีกว่านะ
อืม
คือซื้อใบเดียวนั่งดูสามคนอะไรอย่างเงี้ย รวยอ๋อพี่หลังให้รวยขอบคุณครับ
ครับ
ก็อย่าลืมครับรู้สึกว่าจะวันที่เก้านะ